แล้วสรุปก็คือต้องไม่เอาเนาะ
นะ ไอ้
เอาอยู่
นะครับ เราก็นะครับมาเรียนต่อจากชั่วโมงที่แล้ว นะครับ เนี่ยวันนี้มีลาสองคนนะครับเลขที่สิบเจ็ดกับสิบแปด นะครับ สวัสดีห้าทับสองทุกคนนะครับ ก็ สัญญาณถ้ามันขาดขาดหายมันบงเบอร์เบอร์อะไรก็บอกครูนะ เพราะว่าตอนนี้ใช้เน็ตส่วนตัวนะครับเอ่ออินเทอร์เน็ตที่โรงเรียนตอนนี้มีปัญหานะครับ เพราะว่าไฟตกนะ หม้อไฟระเบิดนะครับ ก็มีฟงมีไฟใช้อยู่แต่ว่าอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้นะครับ ก็ ว่ากันไปตามสภาพนะครับ ไปเริ่มกันเลย นะครับ ชัดไหมไม่รู้นะครับ อืมไปนะครับ มาต่อจากชั่วโมงที่แล้ว ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปสามสมบัติใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สามนะ ชั่วโมงนี้เอาสองตัวนี้พอเอาสอง สองสมบัตินี้พอนะครับสี่กับห้าตัวอย่างเดียว นะครับ ตัวอย่างเดียวตัวอย่างเดียวนะไม่ยากนะครับ อ่ะ หลักการเขียนกราฟของจำนวนเชิงซ้อน นะครับ จากชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนไปมันก็จะมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือลักษณะที่เป็นเส้นตรงใช่ไหมที่ดูจากส่วนจริงและส่วนจินตภาพนะครับ ส่วนจริงก็คือค่าบนแกน x ส่วนจินตภาพคือค่าบนแกน y นะครับ แล้วก็แบบที่สองก็คือแบบที่ สร้างเป็นวงกลมใช่ไหมโอ้โห เบลอเลยครับสุดๆไปเลยอาจารย์ นะครับอืม นี่นะคือแบบที่สามนะแบบที่สองนะครับ สมบัติข้อที่สามก็คือการสร้างกราฟแบบที่เป็นวงกลม นะครับ z ลบ z ศูนย์เนี่ยนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นรัศมีใช่ไหมอ่าไอ้ z ศูนย์ตรงนี้เรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลม ก็ปรับเครื่องหมายให้มันตรงตามแบบฟอร์มนี้นะครับ แล้วก็ วาดจุดศูนย์กลางวาดรัศมี นะครับ แล้วก็วาดวงกลมนะครับ ตามเครื่องหมายของอสมการ ถ้าเป็นมากกว่ากับน้อยกว่าไม่มีเท่ากับเนี่ยนะครับ เส้นรอบวงจะเป็นเส้นปะใช่ไหมแต่ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเส้นรอบวงจะเป็นเส้นทึบนะครับ ก็เป็นเครื่องหมายอสมการปกติธรรมดาธรรมดา ทีนี้ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนสมบัติข้อที่สี่และข้อที่ห้าที่จะมีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น นะครับอ่า อ้างอิงจากสมบัติข้อที่สี่นะครับ f z เนี่ยหรือ absolute z เนี่ยมันก็คือการหาขนาด นะครับ การหาขนาดของ z หรือหาระยะทางจากจุดศูนย์ศูนย์ไปยังจุดที่เราต้องการนะครับ สูตรจริงๆแล้วมันที่ไปที่มาของมันคือแบบนี้ครับ absolute z เท่ากับ absolute a บวก bi ใช่ไหม เพราะว่า z คือจำนวนเชิงซ้อนมีส่วนจริงและส่วนจินตภาพ a กับ b นะครับ พอเอามาหาขนาดมันก็คือเป็นการเอาส่วนจริงมายกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพยกกำลังสองแล้วก็เอามาถอดรูทนี่ครับคือการหาขนาดของ z เอาส่วนจริงมายกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพยกกำลังสองแล้วก็ถอดรูท นะครับเนี่ยก็เลยกลายเป็นข้อที่สี่ นะทีนี้เรามาดูสมบัติข้อที่ห้าครับเมื่อสมบัติข้อที่ห้าเนี่ย มันคือ absolute z ลบ z ศูนย์ คำว่า z ลบ z ศูนย์เนี่ยจริงๆมันก็คือความหมายเดียวกันกับข้อที่สามนี่แหละเวลาวาดก็ต้องวาดเป็นวงกลมนะครับแต่ นะครับบางเงื่อนไขบางข้อไม่ได้เป็นวงกลมเสมอไป นะครับอาจจะเป็นเส้นตรงก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นเส้นอื่นๆก็ได้นะครับตามเงื่อนไขของมัน ทีนี้พอเรามาดูนะครับถ้ากำหนดให้ค่า z เนี่ยมันคือ a บวก bi ใช่ไหม อ่า z คือ a บวก bi นะครับ และถ้าเป็น z ศูนย์ล่ะลูกอ่าถ้างั้น z ศูนย์เนี่ยมันก็คือจำนวนเชิงซ้อนอีกจำนวนหนึ่ง นะครับ อ่ะครูให้เป็น c บวก di ก็แล้วกัน นะครับ a บวก bi นะครับ c บวก di ไอ a b c d คือตัวเลข ทั่วๆไปนะครับที่เราเจอ นะทีนี้พอเราเอามาเขียนเป็น absolute z ลบ z ศูนย์ นะครับมันก็จะได้ตามสูตรนี้เดี๋ยวครูจะพาทำให้ดูนะครับว่าทำไมมันถึงมาเป็นสูตรนี้ นะครับนะจากตรงนี้นะ absolute z ลบ z ศูนย์เนี่ย z คือ a บวก bi ใช่ไหมครับแล้วก็มาลบด้วย z ศูนย์ z ศูนย์ก็คือ c บวก di นะครับแบบนี้ นะนะครับทีนี้เราก็จัดการเลยครับเนื่องจากมีวงเล็บและมีเครื่องหมายลบข้างหน้าเราจะทำลายวงเล็บได้ก็ต่อเมื่อเอาลบเข้าไปคูณอ่าเราก็จัดการก่อนมันก็จะกลายเป็น a บวก bi นะครับลบเข้ามาคูณ c ก็เป็นลบ c ลบเข้ามาคูณ d ก็เป็นลบ di แบบนี้ ใช่ไหมครับขั้นตอนถัดไปนะเราก็เอาส่วนจริงมาไว้กับส่วนจริงส่วนจินตภาพมาไว้กับส่วนจินตภาพ นะครับแล้วค่อยเอาไปหาขนาด อ่าส่วนจริงคืออะไรบ้างครับเนี่ยก็มี a กับลบ c ใช่ไหมก็คือส่วนที่มันไม่มี i อันนี้คือส่วนจริงนะ a ลบ c นะครับแล้วตามมาด้วยส่วนจินตภาพก็คือ bi ลบ di บวก bi ลบ di แบบนี้ นะครับอ่าเท่ากับลงมาอีกอันนี้คือพากระจายให้ดูนะก่อนจะมาเป็นสูตรนี้นะครับแต่เวลาใช้เอาสูตรไปใช้ได้เลย นะครับอ่ะ a ลบ c บวก bi ลบ di อ่ะพอเรามาเขียนรูปดีๆส่วนจริงมันก็คือ a ลบ c นะครับบวกด้วยส่วนจินตภาพอ่ะจินตภาพคือ bi ลบ di งั้นครูดึง i ออกมานอกวงเล็บเขาเรียกว่าดึงตัวร่วม มันก็จะเหลือเป็น b ลบ d เนี่ยคูณอยู่กับ i เนี่ยอันนี้เรียกส่วนจริงอันนี้เรียกส่วนจินตภาพ ใช่ไหมครับทีนี้ย้อนมาดูตรงนี้ครับคำว่า absolute z ก็คือขนาดของ z หาจากส่วนจริงยกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพยกกำลังสองถอดรูทไอ้นี่ก็เหมือนกันครับส่วนจริงคือส่วนนี้ ส่วนจินตภาพคือส่วนนี้งั้นเวลาเอามาหาขนาดก็คือเอาส่วนจริง มายกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพ ยกกำลังสองถอดรูทครับเออก็เลยกลายเป็นสูตรนี้ขึ้นมา เนี่ยก็เลยกลายเป็นสูตรนี้ขึ้นมานะครับ f z ลบ z ศูนย์ก็คือเป็นการเอาจำนวนเชิงซ้อนสองตัวมาลบกันลบกันได้แล้วค่อยเอาไปหาขนาด จริงกำลังสองบวกจินตภาพยกกำลังสองถอดรูท นะครับอันนี้อธิบายให้เข้าใจก่อน นะเพราะว่ามันจะไปเจอโจทย์ที่มัน advance ขึ้นนะครับในตัวอย่างที่เราจะได้เจอในวันนี้มีตัวอย่างเดียวนะครับถ้าไวไปช้าไปยังไงบอกกันนะลูกเบลอไหมลูกหน้าจอเบลอไหมเนี่ยเป็นยังไง มองเห็นไหมครับ เบลอไหม เป็นไง
ของหนูไม่เบลอเท่าไหร่
ของหนูไม่เบลอเท่าไหร่นะ โอเค <laughs> ไม่เบลอเท่าไหร่ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเบลอนะครับ โอ้ สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะลูกนะ ช่วงนี้ต้องโทษทีนะครับ ที่โรงเรียนไฟมันตกนะครับ มันก็เลยแบบว่าต้องใช้เน็ตตัวเองแล้วสัญญาณก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็อ่ะช่วยๆกัน ถ้ามองไม่เห็นก็บอกนะครับ เออ อ่าเราจะซูมเข้าไปให้ดูจะได้เห็นชัดขึ้นนะไม่รู้มันจะช่วยไหมอ้าว แต่ก็น่าจะโอเคขึ้นอยู่ เออ อ่าซูมขึ้นไปจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่หกหรือตัวอย่างที่หนึ่งในวันนี้ จริงๆมันเป็นตัวอย่างที่หกต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ อ่ะ จงเขียนกราฟของจำนวนเชิงซ้อน z ทั้งหมดในระนาบเชิงซ้อนนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับสมการ f z ลบ i มองเห็นไหมอ่า f z ลบ i เท่ากับ f z ลบหนึ่งนะครับ ทีนี้หน้าที่ของเราเนี่ย เราก็จะต้องมากระจายไอ้เจ้านี่กับเจ้านี่ก่อนว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไง เอามาหาขนาดแล้วก็หาค่าออกมานะครับ ทีเนี้ยเราต้องดูดีๆนะครับ สองตัวนี้นะ มันเป็นการหาขนาดของ z ดังนั้นแล้วเวลาที่ไปจะไปแบบนี้นะครับ ไปแบบนี้กระจายไปทีละตัวเลย วิธีทำนะครับเอาฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะ ฝั่งซ้ายมันจะเป็น f z ลบ i ใช่ไหมเออ เท่ากับฝั่งขวาคือ f z ลบหนึ่งนี่นะครับ กระจายต่อทีนี้นักเรียนครับ เนื่องจากมันเป็นการหา absolute ใช่ไหมล่ะ z เนี่ยมันเท่ากับ a บวก bi อยู่แล้วนะครับ งั้นเราก็เปลี่ยน z ให้กลายเป็น a บวก bi ซะจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ก็เป็น a บวก bi แล้วก็ตามมาด้วยลบ i เออกระจายแบบนี้ก่อนนะครับ และฝั่งขวาครับ z ลบหนึ่ง z ก็คือ a บวก bi ลบหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จัดรูปให้มันอยู่เป็นส่วนจริงกับส่วนจริง ส่วนจินตภาพกับส่วนจินตภาพ แล้วค่อยเอาไปหาขนาด ก็คือจริงกำลังสองบวกจินตภาพกำลังสองถอดรูทนั่นแหละนะครับอ่ะเรามาดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยลองดูมองดีๆอ่ะขยายขยายนี่ขยายขยายหน่อยอ่ะแบบนี้เนาะเออนะครับ a บวก bi ลบ i เวลาที่เราจัดเนี่ยให้จัดส่วนจริงไว้กับส่วนจริง ส่วนจินตภาพไว้กับส่วนจินตภาพใช่ไหมลูก อันนี้เนี่ยจากข้างซ้ายเนี่ยมันมีส่วนจริงแค่ตัวเดียวคืออะไรครับ คือค่าของ a แต่ส่วนจินตภาพมีกี่ก้อนมีสีมีกี่อัน มีสองอัน ก็คือ bi กับลบ i งั้นเราก็จัดรูปให้กลายเป็นแบบนี้นะครับ a ก็คือส่วนจริงเนาะบวกด้วยส่วนจินตภาพ จินตภาพคือ bi ลบ i ใช่ไหมล่ะ งั้นมันมี i เหมือนกันครูดึง i ออกมา ในวงเล็บมันจะเหลือ b ลบหนึ่งคูณอยู่กับ i แบบนี้ งงไหมทำไมเราดึง i ออกมาตรงนี้ถึงเป็นหนึ่ง เพราะว่า i เนี่ยจริงๆแล้วมันคือ หนึ่ง i นะลูก bi ลบหนึ่ง i ดังนั้นเวลาที่เราดึง i ที่เป็นตัวร่วมออกมานอกวงเล็บเนี่ยเราจะต้องทิ้งหนึ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ห้ามหายนะ ถ้าหนึ่งหายเนี่ยค่าผิดทันที ดังนั้นแล้วข้างในวงเล็บมันก็เลย b ลบหนึ่งทั้งหมดคูณ i แบบนี้ ตรงนี้เรียกว่าส่วนจริง ตรงนี้เรียกว่าส่วนจินตภาพเห็นไหมครับ ทีนี้ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันครับ เวลาที่เอามาทำก็จับส่วนจริงไว้กับส่วนจริง ส่วนจินตภาพไว้กับส่วนจินตภาพ อ้าว ซูมไปหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แน่ นะส่วนจริงมีกี่มีกี่อันล่ะเนี่ยมีกี่พจน์ล่ะเนี่ยส่วนจริงนะ a กับอะไรลูก a กับลบหนึ่งนะ a กับลบหนึ่งตัวนี้เป็นส่วนจริงและส่วนจินตภาพมีแค่ตัวเดียวคือ bi งั้นเราก็จัดมาอยู่ด้วยกันครับส่วนจริงมาด้วยกับส่วนจริงก็จะกลายเป็น a ลบหนึ่งอันนี้เรียกว่าส่วนจริง นะครับและก็บวกมาด้วย bi ซึ่ง bi b ก็คือส่วนจินตภาพพอเรามาเขียนอ๋อส่วนจริงคือ a ลบหนึ่งส่วนจินตภาพคือ b นะครับทีนี้การหาขนาดทำยังไงนะการหาขนาดก็คือเอาส่วนจริงยกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพยกกำลังสองแล้วก็ถอดรูทซะ นะครับเอาหาฝั่งซ้ายครับส่วนจริงของมันคือ a ตัวเดียวส่วนจินตภาพของมันคือ b ลบหนึ่งงั้นเวลาเอาไปหาก็จะกลายเป็น a กำลังสองนี่คือส่วนจริงกำลังสองบวกด้วยส่วนจินตภาพกำลังสองก็คือ b ลบหนึ่งยกกำลังสองแล้วก็ถอดอะไรครับถอดรูท อ่านี่คือการหาขนาดของจำนวนเชิงซ้อน นะครับฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันครับส่วนจริงของมันเป็นอะไรนี่ a ลบหนึ่งแสดงว่ามันก็คือ a ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยส่วนจินตภาพ ก็คือ b ยกกำลังสองแล้วก็ถอดรูท แบบนี้ นะครับ เนี่ยที่ไปที่มามาจากตรงนี้นะลูกจริงกำลังสองบวกจินตภาพยกกำลังสองถอดรูทเนี่ยคือการหาค่า สมบูรณ์หรือการหา ค่า absolute ขนาดของมัน นะครับ ทีนี้ยังไงต่อถ้ามันมีรูทอยู่ทั้งสองข้างเราสามารถทำลายรูทพร้อมกันได้ไหมลูกทำลายได้ นะครับทำลายได้นะมันก็จะกลายเป็น a กำลังสองบวก b ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะครับเท่ากับ a ลบหนึ่งกำลังสองบวก b กำลังสองได้เลยรูทหายไปไหนจริงๆแล้ววิธีการก็คือยกกำลังสองทั้งสองข้าง ถ้ายกกำลังสองฝั่งซ้ายรูทหายยกกำลังขวาฝั่งเอ่อยกกำลังสองฝั่งขวารูทหายนะครับจริงๆมันคือการยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการ ทำให้กำลังสองเจอกับรูทเนี่ยหายรูทก็เลยหายไปโดยปริยายเลยครับ หรือพูดง่ายๆเอารูทตัดรูทจัดจบได้เลย นะครับการกระทำแบบเดียวกัน นะทีนี้ก็กระจายต่อครับไอ้ b ลบหนึ่งกำลังสองเนี่ยมันมีสูตรรองรับอยู่สูตรคืออะไรครับ กำลังสองสมบูรณ์นะหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองกระจายได้อะไรครับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแบบนี้ อ้าวงั้นเรากระจายเลยครับ a กำลังสองทิ้งเอาไว้เหมือนเดิมบวกด้วยอ้าว b ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองก็กระจายเลยหน้ากำลังสองกับ b กำลังสองลบสองหน้าหลังสองคูณ b คูณหนึ่งก็เป็น สอง b บวกหลังกำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองก็เป็นหนึ่ง แบบนี้ นะครับฝั่งขวามือก็แบบเดียวกันครับ b กำลังสองเนี่ย ไม่เกี่ยวกับเพื่อนทิ้งไว้ก่อนเอา a ลบหนึ่งกำลังสองก็จะเป็นหน้ากำลังสอง ลบสองคูณ a คูณหนึ่ง ก็ลบ สอง a บวกหลังกำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งแล้วก็บวกด้วย b กำลังสองแบบนี้ อ่ะทีนี้เวลาที่นักเรียนแก้สมการครูจะบอกวิธีหนึ่งที่ที่มันจะไวขึ้นนะเวลาที่เรียนแก้สมการอ่ะมองดู อ่ะบรรทัดนี้นะครับถ้าซูมแบบนี้น่าจะเห็นชัดขึ้นอืมอย่างนี้นะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ สอง b บวกหนึ่งเท่ากับ a กำลังสองลบ สอง a บวกหนึ่งบวก b กำลังสองนักเรียนสังเกตดูฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับอันไหนเหมือนกันตัดกันได้เลย เช่นฝั่งซ้ายมี a กำลังสองฝั่งขวามี a กำลังสอง มันสามารถตัดกันทิ้งได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมอ้าวถ้าเราย้าย a กำลังสองฝั่งนี้มันเป็นบวกย้ายมาลบอ้าว a กำลังสองลบ a กำลังสองหายไหมลูกหายนะครับดังนั้นแล้ววิธีการที่เร็วกว่านั้นก็คือเอามองเลยฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาอันไหนเหมือนกันตัดทิ้งครับเหมือนกันต้องเหมือนทุกอย่างนะเครื่องหมายเครื่องหมายเดียวกันเป็นบวกก็ต้องบวกเหมือนกันเป็นลบก็ต้องลบเหมือนกันแล้วเราก็ตัดทิ้งได้เลยเพราะจริงๆเนี่ยมันคือเป็นการย้ายข้างมาแล้วลบอ้าวลบตัวเดียวกันเจอกันมันก็หายใช่ไหมครับดังนั้นเราตัดทิ้งได้เลยครับ a กำลังสองกับ a กำลังสองเนี่ยตัดทิ้งได้เลยครับพับพับเพราะเวลาที่เราย้ายมาถ้าเราย้ายแบบปกติมันจะกลายเป็นอะไรมันจะกลายเป็น a กำลังสองแล้วก็ลบด้วย a กำลังสองเนี่ยมันหายกันอยู่ดีความหมายเดียวกันนะครับดังนั้นเวลาที่เราเจอฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาถ้ามันเป็นตัวเดียวกันเนี่ยตัดทิ้งได้เลยครับเพราะมันเป็นการย้ายข้างมาลบหาย มีอะไรที่เหมือนกันอีกครับ b กำลังสองกับ b กำลังสองเหมือนกันใช่ไหมงั้นตัดทิ้งครับพับพับครับ ย้ายมาลบก็คือหายไปมีอะไรเหมือนกันอีกครับ บวกหนึ่งอ้าวอันนี้เป็นบวกหนึ่งอันนี้เป็นบวกหนึ่งตัดกันได้ไหมตัดกันได้ครับพับพับดังนั้นแล้วฝั่งซ้ายที่เหลือก็คือลบ สอง บี เท่ากับลบ a เอ้ลบ สอง a มีอะไรที่เหมือนกันอีกไหมครับ นี่ไง ลบสองกับลบสอง นะครับจริงๆเราสามารถตัดกันทิ้งได้เลยนะเพราะอะไรรู้ไหมจริงๆถ้าเราย้ายลบสองมาฝั่งนี้มันก็คือลบ สอง เอ ส่วนลบสองมันก็ตัดทอนแล้วก็หายไปอยู่ดี ใช่ไหมครับดังนั้นแล้วถ้าเจออะไรที่มันเหมือนกันระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่ตัดมันทิ้งได้เลย นะครับตัดทิ้งได้เลยเพราะมันย้ายมาฝั่งตรงข้ามมันจะหายกันทันทีโดยอัตโนมัติอันนี้ลบสองอันนี้ก็ลบสองตัดทิ้งตัดทิ้งดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ คำตอบที่เหลือก็คือ b เท่ากับ a นะครับคำว่า b เท่ากับ a หมายถึงอะไรนักเรียนรู้ไหม คำว่า b เท่ากับ a อ้าวถ้าเราเขียนเป็นคู่อันดับเนี่ย มันก็คือคู่อันดับ ab ใช่ไหมลูก ถ้าคู่อันดับ ab ถ้าเราเขียนตามแกน x แกน y มันก็คืออะไรครับคู่อันดับ x y อ้าวแสดงว่าตัวนี้ถ้าเปลี่ยนดีๆเนี่ยมันก็คืออะไรครับ y เท่ากับอะไรลูก มันคือ y เท่ากับ x ถ้า y เท่ากับ x หมายถึงอะไรครับ ถ้าให้ x เป็นหนึ่ง y จะเป็นเท่าไหร่ลูก ถ้า y เท่ากับ x แปลว่าอะไรต้องเท่ากันหมดนะเออ x เป็นหนึ่ง y ต้องเป็นหนึ่ง x เป็นสอง y ต้องเป็นสอง x เป็นสาม y ต้องเป็นสาม x เป็นสี่ y ต้องเป็นสี่ว่าไป x เป็นอะไร y เป็นอันนั้นถูกไหมลูกงั้นอ้าวถ้าเราเอาเงื่อนไขนี้มาเขียนเป็นกราฟมันจะเป็นเส้นอะไรไหนใครตอบได้มันจะมีลักษณะเป็นยังไงลูก ถ้าเอามาเขียนเป็นกราฟเนี่ย คำว่า x เท่ากับ y เนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นไงเอ้า ลองเดาสิ เนี่ยคำว่า x เท่ากับ y a เท่ากับ b เนี่ย อ่ะ ถ้างั้นครูให้ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์เพราะจุดอยู่ตรงไหนลูก x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์เนี่ย จุดมันจะอยู่ตรงกลางพอดีก็คือจุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหม อ่าถ้าครูให้ x เป็นหนึ่ง y จะเป็นเท่าไหร่
เป็นหนึ่ง
เออ ถูกต้อง ถ้า x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง แสดงว่าพิกัดที่ได้ต่อไปคือจุดนี้ x หนึ่ง y หนึ่ง ถ้าครูให้ x เป็นสอง y เป็นอะไรครับ
สองค่ะ
สองเออ แสดงว่าพิกัดก็คือสอง สองนะ ถ้าให้ x เป็นสาม y จะเป็นอะไรอีก ก็ต้องเป็นสาม เพราะ x กับ y เท่ากัน ถ้า x เป็นสี่ y ก็ต้องเป็นสี่ ถ้า x เป็นห้า y ก็ต้องเป็นห้า ดังนั้นแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆ หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า สิบ สิบ อ้าว อันนี้คือในกรณีที่ครูให้ x เป็นบวกนะ และถ้าครูให้ x เป็นลบแล้วลูก ให้ x เป็นลบหนึ่ง y จะเป็นเท่าไหร่ y ก็ต้องเป็นลบหนึ่งเท่ากัน
ลบหนึ่ง
อ่า ดังนั้นแล้วจุดที่ได้ก็ต้องเป็น x ลบหนึ่ง y ลบหนึ่ง จุดที่ได้คือตรงนี้ครับ เออ อยู่ในบริเวณที่มันเป็นลบทั้งคู่ ต่อไปถ้า x เป็นสอง y เป็นอะไรครับ เออ x เป็นลบสอง y ก็ต้องเป็นลบสอง อ้าว x เป็นลบสาม y ก็เป็นลบสาม x เป็นลบสี่ y ก็เป็นลบสี่ x เป็นลบห้า y เป็นลบห้า ว่าไปเรื่อย ลบหก ลบหก ลบเจ็ด ลบเจ็ด ลบแปด ลบแปด ลบเก้า ลบเก้า ลบสิบ ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วกราฟที่ได้มันจะเป็นลักษณะของเส้นตรงแบบนี้ จืด นี่แหละครับ นี่แหละครับคือกราฟที่ a เท่ากับ b หรือ x เท่ากับ y นะคำว่า x เท่ากับ y แปลว่า x เป็นอะไร y เป็นอันนั้นอ้าว x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง x เป็นสอง y เป็นสอง x เป็นสาม y เป็นสาม เราก็เอาพิกัดพวกนี้มาพอดจุดก็จะเกิดเป็นเส้นตรงเป็นเส้นกราฟของข้อนี้ ลักษณะแบบนี้ โอเคไหมครับ นี่แหละครับคือกราฟของตัวอย่างที่หก ซึ่งมันจะซับซ้อนหน่อยนะครับ มันจะซับซ้อนหน่อยนะ ที่ไปที่มาของมันเนี่ยนะครับ อันนี้จบแล้วนะเนี่ย อันนี้สรุปแล้วนะ เออ สรุปแล้วนะครับ ที่ไปที่มาของมันเนี่ยนะครับ มันเกิดจากการเอาจำนวนเชิงซ้อนนี่แหละมาแตกแขนงออกไป มาแตกกระจายออกไปนะครับ อ่า โจทย์เขาบอกว่า z ลบ i นะ เท่ากับ z ลบหนึ่งนะครับ อันที่สองอันนี้หาขนาดออกมา ดังนั้นแล้วเวลาที่หาขนาดเนี่ย ไอ้ค่า z มันคือ a บวก bi ใช่ไหมครับ หาซูมไปก่อน อ่า จะได้เห็นชัดขึ้น อธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ค่อยเสถียรนะครับ อาจจะดูแล้วมันเบลอๆ อันนี้จะชัดขึ้นหน่อย อธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ z เป็น a บวก bi เนาะ แล้วก็ลบด้วย i จริงๆ i เนี่ยมันก็คือ หนึ่ง i นั่นแหละนะครับ แต่เขาไม่เขียนเลขหนึ่งละไว้ในฐานที่เข้าใจนะ ก็จะได้ a บวก bi ลบ i อ่ะ แยกมาจากตรงนี้ และเจ้านี่ z ลบหนึ่งมันก็คือ a บวก bi ลบหนึ่งใช่ไหมครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเอาไปหาขนาดยกกำลังสองถอดรูทน่ะ เราต้องจัดให้มันอยู่ในรูปของส่วนจริงกับส่วนจินตภาพแยกกันชัดเจนซะก่อน ถึงจะเอาไปหากำลังสองแล้วถอดรูทได้ ใช่ไหมครับ อ่า จากฝั่งนี้นะ a บวก bi ลบ i เนี่ย ส่วนจริงมันมีแค่อันเดียวคือตัว a ใช่ไหมครับ ส่วนที่เหลือที่เป็น bi กับลบ i เนี่ย มันเป็นส่วนจินตภาพเพราะมี i งั้นเอา a มาไว้ตัวเดียวโดดๆ แล้วก็ดึงสองตัวเนี้ยที่เป็นส่วนจินตภาพเหมือนกันเนี่ย มันมี a มันมี i ด้วยกันใช่ไหม เราก็ดึง i ออกนอกวงเล็บ มันก็เลยกลายเป็น b ลบหนึ่งทั้งหมดคูณด้วย i ไอ b ลบหนึ่งเนี่ยเรียกว่าส่วนจินตภาพ เพราะเป็นส่วนที่มันมี i แต่เราดึง i ออกมานอกวงเล็บนะครับ เพื่อให้มันมองเห็นเป็นจริงกับจินตภาพชัดเจน ฝั่งขวาก็ทำนองเดียวกันครับ a บวก bi ลบหนึ่งมันมีส่วนจริงอยู่สองตัวคือ a กับลบหนึ่งนะครับ และมีส่วนจินตภาพคือตัวเดียวคือ bi งั้นเราก็เอาส่วนจริงมาไว้ฝั่งซ้ายซะ ส่วนจริงก็เลยกลายเป็น a ลบหนึ่งอันนี้ใส่วงเล็บไว้จะได้ดูง่าย อ๋อ ไอ a ลบหนึ่งเนี่ยคือส่วนจริงนะ นะครับ ตามมาด้วยส่วนจินตภาพก็คือ bi อ่า b มีตัวเดียว นะครับ ทีนี้เราได้แล้วนะ ส่วนจริงบวกส่วนจินตภาพ ส่วนจริงบวกส่วนจินตภาพ งั้นเราก็เอาจริงมายกกำลังสองบวกด้วยจินตภาพยกกำลังสองถอดรูท มันนั่นคือการหาขนาด ใช่ไหมฝั่งซ้ายทำไปแล้วฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน เอาส่วนจริงเนี่ยคือ a ลบหนึ่งยกกำลังสองบวกด้วยส่วนจินตภาพก็คือ b ยกกำลังสอง ถอดรูทนี่คือการหาขนาดของมัน ใช่ไหมครับ จากสมบัติไหนอ่ะ นี่ไง a กำลังสองบวก b กำลังสอง a เขาเรียกว่าส่วนจริง b เรียกว่าส่วนจินตภาพ โอเคไหมครับ เออ ทีนี้ไป อ่าพอได้อย่างนี้แล้วอ้าว อาจารย์คะทำไมรูทฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันหายไป จริง ๆ แล้วเนี่ยเราเอามายกกำลังสองทั้งสองข้าง ฝั่งซ้ายยกกำลังสองฝั่งขวาก็ต้องยกกำลังสองเหมือนกันใช่ไหมมันถึงจะเท่ากัน งั้นกำลังสองเจอรูทหายไหมลูก หายกำลังสองเจอรูทก็หาย งั้นรูทก็เลยหายไปโดยปริยาย หรือเราบอกว่าฝั่งซ้ายมีรูทฝั่งขวามีรูทก็ตัดทิ้งได้เลย โอเคไหมครับ ดังนั้นแล้วมันก็เลยเหลือแค่ตัวข้างในที่จับเท่ากัน ก็คือ a กำลังสองบวก b ลบหนึ่งกำลังสองนี่แหละเท่ากับไอ้ก้อนนี้ ทีนี้ไอ้ a กำลังสองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับใครนะครับ แต่ b ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองมันสามารถแยกตัวประกอบได้ตามสูตรของมัน และไอ้ a ลบหนึ่งกำลังสองเนี่ยก็ใช้สูตรของมันในการแยกก็คือกำลังสองสมบูรณ์ไอ้หน้าลบหลังกำลังสองเนี่ยนะครับเราก็แยกออกมาอ้าว a กำลังสองทิ้งไว้ตรงนี้ บวกด้วยเอาหน้ากำลังสอง b กำลังสองลบ สองหน้าหลัง สองหน้าหลังก็คือ สอง บี คูณหนึ่ง สอง บี คูณหนึ่งก็คือ สอง บี บวกหลังกำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสอง ก็ได้แบบนี้ ให้ฝั่งขวานี้ก็เหมือนกันนะครับ หน้ากำลังสองลบ สอง เอ บี เอ้ยลบ สอง เอ หนึ่ง สอง เอ หนึ่งก็ สอง เอ นะครับ บวกด้วยหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง แล้วก็บวกด้วย b กำลังสองทีเนี้ยนะครับ ฝั่งซ้ายมีอะไรฝั่งขวามีเหมือนกันตัดทิ้งไปเลยครับ เพราะมันสามารถหักล้างกันได้ ก็ไอเนี้ยเป็น a กำลังสองไอนี่มี a กำลังสองถ้าสมมติเราย้ายข้าง อันนี้ a กำลังสองย้ายมาตรงนี้ก็จะเป็นลบ a กำลังสองเจอกับ a กำลังสองหายเหมือนกันงั้นเราตัดเลยครับ เพื่อความไว อันนี้มี a กำลังสองตัดครับ อันนี้มี b กำลังสองฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันตัดครับ อันนี้มีหนึ่งไหมอันนี้มีหนึ่งไหมมีเหมือนกันตัดครับ อันนี้มีอะไรลบสองคูณกับ b อันนี้ลบสองคูณ a ตัดครับ เหลือแค่ a กับ b ดังนั้นแล้วเราจึงได้ว่า a เท่ากับ b หรือ b เท่ากับ a นั่นหมายถึงพอเอาไปทำเป็นแกน x แกน y มันก็คือค่า y เท่ากับค่า x หรือค่า x เท่ากับค่า y อันเดียวกัน x เป็นอะไร y เป็นอันนั้นนะครับ ดังนั้นแล้วอ้าวถ้าแทนให้ x เป็นศูนย์ y ก็ต้องเป็นศูนย์งั้นจุดแรกคือศูนย์ ศูนย์ถ้า x เป็นหนึ่ง y ก็ต้องเป็นหนึ่งงั้นต่อไปก็หนึ่ง หนึ่งต่อไปก็สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หกว่าไป อันนี้คือทิศทางที่มันเป็นบวก ถ้าเป็นลบล่ะ ลบหนึ่งลบหนึ่งลบสองลบสองลบสามลบสามลบสี่ลบสี่ลบห้าลบห้าไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นแล้วกราฟที่ได้จึงเป็นลักษณะของเส้นตรงเฉียงแบบนี้ โอเคไหมนะครับ นี่แหละครับคือกราฟของข้อที่หก นะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับต้องพยายามไปแยกให้ออกนะ z คืออะไร a บวก bi นะครับอ่าส่วนจริงและส่วนจริงส่วนจินตภาพและส่วนจินตภาพและการใช้สูตรอ่ากำลังสองสมบูรณ์เนี่ยก็สำคัญนะครับถ้าเราไม่รู้จักสูตรนี้เราก็ไปต่อไม่ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยสูตรที่ให้ทุกสูตรอะไรสิ่งทุกอย่างที่ให้เนี่ยสำคัญหมดเลยนะครับเป็นพื้นฐานในการเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็จะได้เอาไปใช้ในวิชาอื่นด้วยนะเรื่องพวกนี้นะครับชิวๆไหมเออประมาณนั้นนะครับทีนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำนั่นแหละนะครับจืดนะครับไอ้หกเข้าข้างบนเราทำไปแล้วใช่ไหมงั้นในวันนี้นะครับคุณจะให้ทำข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบแต่ไม่ให้ส่งพรุ่งนี้นะครับครูจะให้ส่ง
มันเหมือนเราออกไปแค่วันเดียว
วันพุธอ่าครูให้ส่งวันพุธนะลูกนะส่งวันพุธก่อนสี่ทุ่มนะครับแต่ห้องสองเนี่ยเป็นห้องที่ขยันมากนะลูกครูบอกส่งวันพุธนักเรียนส่งวันนี้ก็มีส่งบอกส่งพรุ่งนี้ส่งวันนี้ก็มีดีมากนะครับเออจริงๆเราก็ควรทำแบบนั้นแหละเนาะเพราะว่างานเราเนี่ยมันเยอะนะเราเรียนเยอะกว่าคนอื่นใช่ไหมห้องสองเนี่ยมีครับศูนย์ครับเก้ากันเยอะเลยแทบทุกวันเลยนะครับก็จะมีพลังงานที่เพิ่มขึ้นนั้นนั้นนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องขยันก็ต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็รีบเคลียร์รีบทำอะไรให้มันเสร็จซะนะพอมีอะไรจะได้ถามจะได้สงสงสัยจะได้ถามได้นะครับก็มีเพื่อนทักมาถามครูอยู่ตลอดนะครับก็ดีมากนะเยี่ยมเลยนะครับวัชริตเนี่ยถามครูตลอดเลยบางทีครูก็ตอบช้าบ้างนะตอบเร็วบ้างก็ตามสภาพนะลูกนะเออบางทีก็เบลอๆอยู่ก็ตอบผิดตอบถูกไปก็มีนะครับเออนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสงสัยอะไรก็ถามนะมันจะได้รู้ไงเอาเราสงสัยตรงนี้พอเราถามเรารู้เลยครับแต่ถ้าเราสงสัยแล้วไม่ถามเราก็จะไม่รู้อยู่อย่างนั้นนะครับแล้วยิ่งไปลอกเพื่อนนะเราจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากคะแนนครับคะแนนไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะครับความรู้เนี่ยมีประโยชน์มากกว่านะแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่ห่วงนะครับห้องสองไม่ห่วงไม่ห่วงนะมีความรับผิดชอบกันดีมากอยู่แล้วนะครับเราก็ทำต่อไปนะฝากสี่ข้อนี้นะลูกส่งวันพุธก่อนสี่ทุ่มทีนี้เวลาทำ guideline ให้นิดนึงนะครับไอ้เจ้าเนี่ยพอเวลามาแยกหนูแยกเป็นยังไงเนี่ยหนูแยกเป็นยังไงเวลาแยกเอา z บวกสองอ้าวมันก็คือ a บวกอะไรครับ a บวก bi บวกสองเนี่ยฝั่งขวาก็ a บวก bi ลบสองทำยังไงต่อไปครับมาถึงขั้นตอนนี้ทำไงต่อลูกเนี่ยถ้าเราแยกเป็นแบบนี้แล้วทำไงต่อครับทำไงต่อเอาทำไงต่อทำไงต่อทำไงต่อโอ้หน้าจอครูก็ชัดซะเหลือเกินนะครับอืมพอมาถึงตรงนี้แล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อคืออะไรครับจัดส่วนจริงมาไว้กับส่วนจริงส่วนจินตภาพไว้กับส่วนจินตภาพนะส่วนจริงคือ a กับสองอ่างั้นเป็น a บวกสองบวก bi ฝั่งนี้ก็ส่วนจริงก็ a กับลบสองก็จะเป็น a ลบสองบวก bi ใช่ไหมเราค่อยเอาไปยกกำลังสองตามสูตรของมันอ่าเดี๋ยวทำให้ดูใกล้ไลน์อีกสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะมันก็จะกลายเป็นอะไรลูกก็เป็น a บวกสองอันนี้เป็นส่วนจริงนะ บวกด้วยส่วนจินตภาพกับ bi เนี่ยไอ้ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน a ลบสองครับบวกด้วย bi เออทำไงต่อทีนี้จริงกำลังสองบวกจินตภาพกำลังสองถอดรูท ก็ a บวกสองกำลังสองบวก b กำลังสองถอดรูท นะนะครับอันนี้ก็ a ลบสองบวก b อ่ะกำลังสองถอดรูททำไงต่อครับไอ้นี่มีรูทไอ้นี่มีรูทหายเลยทีนี้ก็จะกลายเป็น a บวกสองทั้งหมดกำลังสองบวก b กำลังสอง อันนี้ก็ a ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวก b กำลังสองหน้าที่ของเราคือยังไงลูกกระจายต่อไอ a บวกสองกำลังสองกับ a ลบสองกำลังสองกระจายต่อ มีอะไรเหมือนกันฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาตัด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  นะครับแล้วเราก็จะได้เป็นสมการออกมามันอาจจะเป็น a เท่ากับ สอง บี แบบนี้ถ้าแปลงเป็น x กับ y ก็จะเป็น x เท่ากับ สอง วาย นักเรียนครับถ้า x เท่ากับ สอง วาย แบบนี้มันหมายถึงอะไรนักเรียนรู้ไหม ถ้าให้ x เป็นหนึ่ง y จะเป็นเท่าไหร่ลูก x เป็นหนึ่ง y ต้องเป็นหนึ่งส่วนสองนะ เออนักเรียนก็ไปแทนเอานะลูกนะเออให้ x เป็นหนึ่งแล้ว y เป็นอะไรเอาก็เอาไปพอต ถ้าให้ x เป็นสอง y เป็นอะไรก็เอาไปพอตนะครับ x เป็นสาม y เป็นอะไรเอาไปพอตเราก็จะเกิดเป็น เส้นขึ้นมานะครับบนแกน x และแกน y นะแกน x แกน y เอางี้ ถ้าไปพอตเนี่ยมันจะเยอะมากมันจะหลายข้อเลยนะครับมันจะมันจะหลายข้องั้นครูลดให้ครูไม่เอาสี่ข้อดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะโหดเกิน นะเอาครูให้สามแล้วกันลูกเตรียมที่ลดให้ข้อหนึ่งแหมลดตั้งข้อหนึ่ง นะครับเอาข้อเจ็ดข้อเก้าและข้อสิบแล้วกันลูกสามข้อแล้วกันนะอาจจะได้วาดแค่สามรูปพอ นะครับสงสัยตรงไหนเป็นพิเศษทักมานะครับไม่มีปัญหาวันนี้ก็อ่ะก่อนจะปิดบทเรียนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับสัญญาณที่อาจจะขาดหายหายนะครับถึงว่าเวลาสอนภาพมันจะเบลอแต่รักเธอนะชัดเจนนะครับ อืม นะครับเอ้าถ้าไม่มีอะไรสงสัยสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันอีกทีชั่วโมงหน้านะลูกอ่าเดี๋ยวหลังจากวางจะส่งชีตส่งอะไรไปให้ ใน ไลน์ส่งคลิปด้วยนะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันอีกทีชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย